ถ้าพูดถึงจังหวัดราชบุรี ก็คงจะมีทั้งที่กินที่เที่ยวลานกางเต็นท์มากมายหลายแห่ง แต่ที่เราจะพาทุกคนไปนั้นเป็นลานกางเต็นท์ที่ติดริมลำธารบรรยากาศดี สวยร่มรื่น ที่นี่สวนชอชนาภา ตั้งอยู่ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปไหนไปเที่ยว channel จะพาไปลานกางเต็นท์ที่จังหวัดราชบุรี ชื่อว่าสวนชอชนาภาแคมปิ้ง การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ ปักหมุด GPS ไปที่สวนชอชนาภาได้เลย ทางไปไม่ชันนะคะ สองข้างทางเป็นภูเขาต้นไม้ ดูแล้วร่มรื่นผ่อนคลาย ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ ฝนตกปรอยๆตลอดทางเลยค่ะ เราก็ได้มาถึงลานกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนก็ยังคงตกปรอยๆอยู่ เดี๋ยวเราขอเวลาไปกางเต็นท์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเผื่อฝนตกหนักกว่านี้ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว EP หน้านะคะ เราจะมีรีวิวเต็นท์ที่เราใช้นะคะ ตอนแรกกะจะมารีวิวเต็นท์กับแอร์เคลื่อนที่นะคะ แต่ว่าแอร์เราลืมแจ้งทางลานก่อนมานะคะ ว่ามีแอร์มาด้วย ซึ่งที่นี่นะคะ เขาจำกัดแอร์เคลื่อนที่แค่วันละ 3-4 เครื่องเท่านั้นนะคะ เพราะว่ากลัวไฟจะตกค่ะ แต่ดีนะคะทุกคนที่คุณลุงเจ้าของนะคะ มีพัดลมให้เช่าด้วย ตัวละ 50 บาทนะคะ ได้ตัวใหญ่เลยค่ะ ก็บรรยากาศริมลำธารนะคะ เด็กๆอดใจไม่ไหวไปเล่นน้ำกันก่อนแล้วนะคะ ที่นี่มีบริการหมูกระทะ น้ำแข็ง ขนม ข้าว สามารถโทรสั่งให้เขามาส่งที่หน้าเต็นท์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆชาวบ้านแถวนี้นะคะนำผลไม้ผักมาขาย น้องๆน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนปลั๊กพ่วงคุณลุงก็มีให้ยืมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำปิ้งย่างอาหารทะเลไว้รอเด็กๆกันดีกว่าค่ะ อาหารทะเลเมื่อเช้าเราก็ไปซื้อมาสดๆเลยนะคะ จากตลาดปูชักสะพานยกค่ะ ของทะเลแบบสดมาก เราลงไว้ให้ดูในคลิปที่แล้วนะคะ อาหารทะเล
สวัสดีค่ะ ไปไหนไปเที่ยว channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนชนาภาแคมปิ้งนะคะ อันนี้อาหารทะเลที่เราไปซื้อมาเมื่อเช้านี้เอามาย่างกินกันคืนนี้ นี่นะคะ บรรยากาศริมน้ำที่นี่นะคะ เขาคิดเป็นคนคนละ150 บาทค่ะ เด็กไม่เสียนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ถ้าเกิด 70 ปีขึ้นไปฟรีค่ะ
เห็นตูดมาก
อันนี้นะคะบรรยากาศริมลำธารเลยนะคะ เต็นท์เราอยู่ริมลำธารเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศก็คือ เมื่อตอนที่มานะคะ ประมาณบ่ายโมงอะฝนตกแบบก็ไม่ได้เยอะนะ ก็ปล่อยๆอะเรามาถึงแล้วก็ไม่ได้ถ่ายก็รีบกางเต็นท์กันกลัวฝนตกหนัก แต่พอกางเสร็จแล้วก็หยุดฝนก็หยุดนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะตกหรือเปล่า แต่คือบรรยากาศเนี่ยคือเต็ม10เลยค่ะดูดิ
มาแล้วมาแล้วคนเล่นน้ำมา
นี่มาแล้วคนเล่นน้ำมาแล้วโอ้ยปากสั่นเลยค่ะ ปากสั่นดูดิดูดิ นี่ผ้า
น้ำเย็นเหรอ
เนี่ยค่ะน้ำเย็นไหมคะ
ฟังน้ำเย็นปะ
น้ำเย็นไหมคะ
อาบน้ำเลย
น้ำเย็นไหมคะ โอ้โหปากสั่นเย็นไม่เย็นดูปากสิคะ ปากสั่นแล้วค่ะอุ้ยไปค่ะ เดี๋ยวพาเด็กไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ใช้พลังงานในการเล่นน้ำไปเยอะมากก็เลยหิวนะคะ เดี๋ยวมาเติมพลังกันก่อนนะคะ ดูดิกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศรอบๆเต็นท์นะคะ หลังจากฝนตกปล่อยๆบรรยากาศก็จะเย็นๆนะคะ บวกกับธรรมชาติต้นไม้ จึงทำให้อากาศไม่ร้อนมากนะคะ ชุ่มฉ่ำ ที่นี่มี2โซนนะคะ มีโซนริมน้ำกับโซนสนามหญ้า โซนริมน้ำที่เรากางเต็นท์นะคะ คนละ150 บาท แต่ถ้าเป็นโซนสนามหญ้าเนี่ยนะคะ คนละ100 บาทนะคะ เด็ก 7-12 ขวบนะคะ คนละ50 บาท เด็ก 1-6 ขวบ และก็ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปฟรีนะคะ เต็นท์แอร์อย่างที่บอกนะคะ ต้องแจ้งมาก่อนนะคะ ก็คือเสียค่าไฟเพิ่ม เครื่องละ150 บาทต่อคืนนะคะ แอร์ไม่เกิน 9,000 BTU ค่ะ มีจุดต่อไฟฟ้าให้ มีห้องน้ำแยกชายหญิง หมูกระทะชุดละ 399 บาทนะคะ มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถนำรถเข้าถึงลานกางเต็นท์ได้เลยนะคะ สัตว์เลี้ยงสามารถเอาเข้ามาได้ แต่ว่าต้องดูแลน้องๆเองนะคะ อาหารก็สามารถทำเองได้ค่ะ หรือว่ามีร้านอาหารมีเบอร์สามารถโทรสั่งได้ค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็ดีนะคะ ที่นี่ไม่มียุงเลยนะคะ นั่งเล่นชิลๆได้เลย เหมาะแก่การมาพักผ่อนนะคะ บรรยากาศดีคือเต็ม10ไม่หักนะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะ มีทั้งหมด3จุด มีด้านขวาด้านซ้าย แล้วก็มีตรงกลางนะคะ ซึ่งใกล้กับที่เรากางเต็นท์มากๆเลยค่ะ เดินมาดูเต็นท์เรากันนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศมันคือดีจริงๆอะ ก็คืออยากให้มาสัมผัสเองนะคะ เช้าแล้วก็คือที่นี่บรรยากาศดีนะคะ ทั้งตอนกลางวันและกลางคืนนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้อวยนะคะ ก็คือ
โจ้น้ำไง
เดี๋ยวเราพาไปดูลำธารกันดีกว่า ที่นี่น้ำใสมากนะคะ และน้ำเย็นมาก
ไปนะไป
เมื่อตอนเย็นนะคะ เราเอาเก้าอี้ไปนั่งแช่ในน้ำนะคะ จะบอกว่าคือชิลฟินมาก
ไปลงไปกับพ่อนี่ กลัวหรอก
แต่ว่าเมื่อวานตอนเย็นนะคะ
พ่อจับไว้นี่ไง
น้ำยังไม่ขึ้นเหมือนตอนเช้านี้นะคะ แต่ว่าตอนเช้านี้น้ำเหมือนขึ้นมาหน่อยหนึ่งเมื่อวานตอนที่นั่งชิงช้าค่ะ สามารถนั่งได้เลยนะคะ
พ่อ
ไกวไม่เปียกน้ำ ตอนนี้นะคะ น้ำขึ้นมาถึงชิงช้าแล้วนะคะ
พ่ออุ้มไหม
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างตอนเย็นกับตอนเช้านะคะ น้ำเมื่อวานตอนเย็นนะคะเย็นกว่าตอนนี้นะคะ
นี่ไง จิงโจ้น้ำเนี่ย เป็นไง น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เย็นปะ อะไรลอย มันไม่ลอยมันอยู่กับพื้น สู้ไงมันสู้ หมาพ่ออุ้ม เวลา หวังนะ เออไปตรงลึกวะไปปะ ไม่มีหรอกสิงโตอยู่ในน้ำนะ ก็ไปตรงนู้น ลงตรงนู้นเหรอ โน่นไปเล่นข้างบนดีกว่าเห็นไหม ข้างบนน้ำไม่ค่อยลึก นี่ตรงนี้ลึก โอ้โอ้น้ำแรงนะ น้ำแรงมันจะลดแล้ว <laughs> แล้วตรงนี้ นี่ทางนี้ ลงไปไหม ตรงนู้นน้ำตื้นน้ำตื้น เนี่ยน้ำตื้น แล้วตรงนี้เนี่ยน้ำตื้น นี่ตรงนี้ตื้น นี่ตรงนี้ตื้นน้ำเบาด้วยเนี่ยลองดูดิ เป็นไง ตื้นปะ ไปตรงไหนอะ เอาเข้า ลงแล้ว รุดเย็นเลย เปียกตูดเปียกตูด เออ เพราะมันไปไม่ได้อย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ย
เอา
เนี่ยพอนั่งตรงเนี้ย
ไม่ได้เหรอ
เออนั่งเลยน้ำมันนั่งเลย นั่งเลย ฮะ ทางนู้นนะ นู้นนะไปทางนู้นเหรอ
นั่งได้อาทิตย์ ได้
จบที่ จบเตียง จบเตียง สี่ ฮะ
อยากหย่อนค่ะ
ย้อนข้าเหรอ ไปทางนู้นอะทางนู้นเหรอ น้ำปังเดินไปได้ป่ะ
ได้
เดินไปเองไม่ได้เหรอ
จะนู่นเราไม่ไหว
เออ
จะจม
เกาะล่างพอไง
จะจม
เอาช้านะพอแกว่งให้ไหม แกว่งให้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล แกว่งไหม
แจ้งบอกว่า
ไปเร็วแรงๆแล้ว โอ้ ว้าวสู้
ไปว่า
จมเลย ก็นักจมเลย
แล้ว ไม่ต้องนั่งแล้ว
นี่เพราะตีนะ
มื้อเช้าเรานะคะ เช้านี้เราจะทำสเต็กแล้วก็ทอดเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆกินกันนะคะ ส่วนตัวก็ชอบที่นี่นะคะ เพราะว่า1เลยห้องน้ำมีทั้งหมด 3 จุดแต่ละจุดนะคะ อยู่ใกล้กับที่เรากางเต็นท์มากๆ มีทั้งด้านขวาด้านซ้ายและก็ตรงกลาง ห้องน้ำสะอาดนะคะ และ2เลยที่ชอบก็คือ ที่ล้างจานกว้างมาก แถมคุณลุงเจ้าของที่นี่ใจดีอีกด้วยนะคะ ก่อนกลับคุณลุงบอกให้เราไปเก็บเงาะกินได้เลยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาลานกางเต็นท์ติดริมลำธารนะคะ แนะนำที่นี่นะคะ สวนชชนาภาสวนผึ้งนะคะ
ขนมปังหนูไปเอาเงาะมาจากไหนคะ ขนมปัง หนูไปเอาเงาะมาจากไหนคะ
ไม่เอามันตั้งต้นงอ
มีต้นเงาะด้วยเหรอ
ป้าปังมองเห็น
อ๋อขนมปังไปเด็ดมาเหรอมันสุกเหรอ อร่อยไหม
ย่อยใหญ่
เหรออย่าเดินเด็ด <laughs> ไม่เลยไหนอร่อยไหมคะไหนลองกินดูดิอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
นู่นเรากินไปแล้วว่าอร่อย
หวานเหรอหวานอร่อยไหม
หวาน
หวานปะ
หวาน
หวานโอเค
เนี่ยตรงเนี้ยดูแบบ
อันนี้นะคะมีต้นเงาะด้วยเมื่อกี้ถามลุงเจ้าของนะคะเขาบอกว่าเก็บได้ มันแดงแล้วแต่ว่าขนมปังบอกหวานมากจะพามาดูที่ต้นนี่ไง
นี่ไงมีอีก
เห็นปะอันนี้ก็เก็บได้แล้วนะดูดิ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า อ่ะ นี่ไง <laughs> ให้พี่ปันชิมเลยชิมเลยแกะได้ไหม
แกะยังไงอ่ะ
แกะไม่เป็นโอ้โห
ชิมเลยชิมเลย
อ่ะ กินโดยเหมือนเงาะปะ
เหมือนอ่ะ
มันเงาะ
หวานไหม
หวาน
หวาน
นู่นเลยมียัดไปยันนู่นเลยอะ
มีอันตรงนู้นเมื่อกี้ลุงบอกว่าครั้งแรกไปเก็บต้นตรงข้างหน้ามาลุงบอกว่า ต้นนี้จะไม่ค่อยหวานแต่ทางนี้หวานลุงบอกมีอีกเยอะเก็บไปได้เลย
โหมีเป็น10ต้นเลยใช่ไหม
ใช่ มันก็ออกมันดกทุกต้นเลยนะ
เออมีลูกทุกต้นเลย
อ่ะ
นู่นต้นหนึ่งก็มีน่ะ
นี่ปันมานี่แต่ต้นแรกอะดก
ตอนแรกอ่ะ
ใช่ มันมีไปยันสุดตรงนู้นอะ เดี๋ยว แต่ว่ามันมีต้นทุเรียนด้วยนะแต่ว่า ต้นมันยังน้อยอยู่เลยมันยังไม่มีลูกเลยเห็นปะคือตรงนู้นอะ
อืมเขาเพิ่งปลูก
ถ้าว่าถ้ามาประมาณปีหน้า
ปีหน้าก็ยังไม่ได้หรอก
ได้กินไง
เออมันต้อง3 ปีอะยังน้อยอ่ะ
แต่ที่นี่ก็คือดีนะคะที่นี่สวนชนาภา ที่สวนผึ้งนะคะอยู่ตะนาวศรี ก็คือบรรยากาศคือดีเลยแหละ
ดีฝนตก
ที่นี่นะคะ สวนชนาภาสวนผึ้งนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ที่ วิวดี เมื่อเย็นเนี่ยเมื่อวานตอนที่มานะคะ ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มกางเต็นท์ที่มาถึงแล้วคือฝนตกปล่อยๆ แล้วก็ลุ้นว่าเมื่อคืนน่ะจะเจอฝนหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อคืนน่ะ ไม่มีฝนมันเพิ่งมาลงเมื่อเช้านี้ตอนเราเก็บเต็นท์ <laughs> ก็คือเราเจอทั้งตอนกางและตอนเก็บแต่คือมันก็ไม่ได้เยอะก็คือตกปล่อยๆนะคะ ก็คือ แนะนำที่นี่นะคะ ก็คือดีมีคุณลุงบริการดีนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้เอาพัดลมมาก็คือที่นี่มีให้เช่าด้วยนะคะ 50 บาท ส่วนถ้าเกิดเป็นแอร์นะคะ เขาแนะนำไม่เกิน 9,000 BTU แล้วก็ ต้องแจ้งมาล่วงหน้าด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ มันจะเกิดอะไรนะ ไฟตก มันจะใช้ไฟไม่เพียงพอเหมือนเขาจำกัดเครื่องแค่ ไม่แน่ใจว่า 3 เครื่องหรือ 4 เครื่องเนี่ยแหละที่ลุงพูดมาเมื่อวานนี้นะคะ
คือไม่หลอด
บ้านเพื่อน
นั่นเพื่อนแม่ หัวแตก หัวแตก
แตกนู่นเก็บนู่นให้หน่อย
ไหน
แตกโอ้โห